ก่อนรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมทุกคนตอนนี้ทาง Facebook ผมก็ได้กลับมารับเติม ไอ ดี เกมที่ถูกกว่าในเกม สองถึงสาม เท่าแล้วนะครับผมทุกคนใครที่สนใจอยากเติมก็ทักมาทาง Facebook ผมได้เลยนะครับผมหรือใครที่อยากสนใจมาติดต่อถามโปรโมชั่นในทาง Facebook ผมก็ทักมาได้ตลอดเลยนะครับผมจะอยู่ตอบถึงเที่ยงคืนของทุกวันเลยนะครับผมทุกคนโอเคสวัสดีครับไปไปรับชมคลิปกัน
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ มาอยู่ผมอาม่า Lk กันอีกแล้วนะครับผมทุกคนโอเคครับผมก็วันนี้ผมก็จะมาเปิดตู้แสงมืดแสงตัวใหม่นะครับผมทุกคนโอ้โหล้นมากเลย ก็คือผมจะมาเปิดแสงตัวใหม่กันนะครับ ก็คือเป็นเอ่อบอสผู้กำกับเนาะก็จะเป็นเอ่อตัวใหม่ทางด้านของประมาณสามตัวนี้ที่เข้ามานะครับ ผมก็มีตั๋วอยู่ประมาณหกสิบใบนะครับ ในรหัสนี้ที่ผมสุ่มบากิกับโอลิเวอร์แล้วเหลือไว้บานเลยนะครับ ก็จะมาทำการสุ่มให้หมดเลยเนาะในเดือนนี้ถ้าได้ไวหน่อยมันก็ดีหน่อยนะครับ ก็คือ Ranger ที่เข้ามาทางเอ่อสามตัวใหม่นะครับผมทุกคนก็คือเป็นด้านของทางเอ่อบอสผู้กำกับชื่อดังนะคือก็เป็นบอสแสงอะนะครับ ก็มีความสามารถก็คือเอ่อพรมแดงยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบของพรรคพวกฟื้นฟูพลังชีวิต สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิต เจ็ด วินะครับ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตี สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ด วินะครับ แล้วก็คาเมลอะไรวะคาเมล่าเลเซอร์นะครับ ยกเลิกทักษะมาต่อของศัตรูห้าวิ แล้วก็สร้างความเสียหายอีก สามพันสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีในพื้นที่ แล้วก็หยุดยั้งการยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบนะครับ ห้าวิ แล้วก็เป็นทางด้านของตัดแร่ แล้วก็มี เก้า ดาวด้วยนะครับ ความสามารถก็จะมีประมาณนี้เลย ฟื้นพลัง ต่อต้านการเปลี่ยนสภาพนะครับ แล้วก็ศัตรูใช้แร่ธาตุเพิ่มขึ้น แล้วก็ขีปนาวุธเมื่ออะไรวะ ออกปฏิบัติการจะไม่มีผลมั้งนะครับ ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะเหมือนเอ่อบาวล็อกเลยนะ เหมือนบาวล็อกมากเลยนะครับ ไหนบาวล็อกอยู่ไหน บาวล็อกก็น่าจะเป็นเก้าดาวแล้วนะ เท่าที่ผมดูมาเมื่อกี้นะครับ เห็นแวบๆว่าเหมือนบาวล็อกจะเป็นเก้าดาวแล้วนะ อยู่ไหนวะเนี่ย บาวล็อกอยู่ไหนอะเออ <laughs> อยู่ดีหาบาวล็อกไม่เจอเฉยเลย อยู่ไหนวะเนี่ยบาวล็อกอืมบาวล็อกบาวล็อกบาวล็อกอยู่ไหนวะอ่า นี่บาวล็อกนะครับ ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็ค่อนข้างที่ skill ค่อนข้างที่จะเหมือนบาวล็อกเลยนะ skill อะเหมือนเหมือนเลยอะนะครับ <coughs> แต่แค่ไม่มีทางด้านของเอ่ออะไรนะหยุดยั้งอะไรเนี่ยแหละนะครับ <laughs> ลิ้นลนๆหน่อยนะทุกคนผมก็ขอโทษด้วยนะครับ ในคลิปนี้นะ ผมก็ลนๆนิดนึงนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวไปทำการสุ่มให้ทุกคนดูกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อเป็นการไม่ช้าแล้วก็ไม่ยืดเยื้อต่อทุกคนนะครับ ก็ผมว่าตอนแรกผมว่าจะฟาร์มพาร์ทก่อนนะครับ แต่ ทางด้านพาร์ทเนี่ยมันเกมเปิดเพิ่งเปิดมามันก็ยังมี bug อยู่เลยนะครับ มันเข้า stage หลักไม่ได้นะครับผมทุกคนผมก็เลยทำภารกิจไม่ได้นะ ทำให้พาร์ทตั๋วหกใบอันแรกเนี่ยผมต้อง ปล่อยไปก่อนนะครับ เพราะว่ามัน ไม่น่าจะทันแล้วนะครับ เนี่ยดูดิโหลดนานอย่างเงี้ยนะ มันไม่ได้เป็นที่เน็ตผมด้วยนะ เป็นที่น่าจะเป็นที่เกมอะนะครับผมเนี่ยเห็นไหมเครือข่ายไม่เสถียรโอเคครับ ก็เดี๋ยว ไปสุ่มให้ทุกคนดูกันก่อนเลยดีกว่าเนาะ แล้วก็นี่เดี๋ยวมาเปิดเกียร์ทุกคนดูด้วยว่าเกียร์เดือนเนี้ยมัน โอ้โหบอกเลยว่าเกียร์เนี่ยชิ้นใหม่เนี่ยคาถาเวทสถิตจันทาเนี่ยโคตรโหดเลยนะค่าโหดจัดๆเลยพลังโจมตีรวม แล้วก็อัตราความแม่นยำทักษะอะไรอัตราโจมตีโดนทักษะของแน่นอนนะครับ แล้วก็อัตราความแม่นยำทักษะ คือเกียร์ชิ้นเนี้ยโกงที่สุดในเกมแล้วนะครับ ตอนนี้นะ คือโกงที่สุดแล้วนะครับ ใครสุ่มได้ก็โชคดีด้วยนะครับผม เกส่วนผมก็จะมาสุ่มตู้นี้นะครับ เอา บอสมานะว่าแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะใช้กี่ตั๋วในการสุ่มนะครับ ก็เริ่มไปเลย ห้าใบแรก เปลี่ยง เลดแรปเตอร์ เวลานี้มันยังไม่ค่อยถึงดวงผมเท่าไหร่นะเนี่ยใกล้สามทุ่มแล้ว โอ้โห มันจะได้ให้ผมไหมเนี่ยหกสิบใบเนี่ย โอเคก็จะมีสองตัวที่ใช้ได้ดีก็คือบอสซีโอกับแซลลี่นะครับ ก็ใช้ได้ดีนะสองตัวนี้ ค่อนข้างใครได้มาก็ถือว่าปั้น max ได้เลยนะครับ เพราะตัวมันค่อนข้างที่จะใช้ดีอยู่นะ เดี๋ยวถ้าผมสุ่มได้ก็จะเดี๋ยวจะมารีวิวให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับ แต่แซลลี่นี่น่าจะปั้น max ไม่ทันนะ เพราะว่า อืม เอ่อกบดำผมหมดแล้วหมดเกลี้ยงเลยกบดำผมอะหมดแบบไม่เหลือเลยอะมูลผีจีนโอ้โห คือ ไม่ไหวเลยอะเกลือมากเลยอะ จะโผล่มาให้ไหมเนี่ยโอ้โหเอ็ดเวิร์ดมาอีกแล้วอะ โอ้ คือตอนนี้ผมมาเปิดเนี่ยสามทุ่มเนี่ยตลาดก็น่าจะวายแล้วคนน่าจะเปิดได้กันไปเยอะแล้วนะครับ คืออือหือ เกลือจะจัดเลยอะสี่สิบใบแล้วอะเกลือมากเลยอะทุกคนโคตรเกลือ อือหือ โอ้สามรอบสุดท้ายแล้วทุกคนก็ โอ้โห อือหือ เกลือโคตรๆเกลือจะจัดเกลือแบบเกลือเลยอะ เกลือมากๆเกลือที่สุดในจักรวาล แล้วก็เกลือสุดๆโอ้โหโคตรเกลือโอ้โหมีแล้วเลียวนาตัวนี้มีแล้ว โอ้โหโคตรเกลือเลยอะเกลือมากเลยโอ้โห ห้าใบสุดท้ายนะครับผมทุกคนอือหือเกลือจะจัด อยากจะร้องไห้โคตรเกลือเลยตัวท้ายเนี่ยเปี้ยงโอ้โหดาวินชีปั้นแม็กไว้แล้วโอ้ ไม่น่าเลย ไม่น่าทำอย่างนี้เลย ก็เดี๋ยวมาเปิดตู้นี้ต่อนะครับผมทุกคน โอเค ตู้นี้ก็ใครที่ได้ตั๋วไปเยอะก็สามารถเอาไปทำเอ่อ พี ร้อยได้นะครับผม จะเปิดได้ไหมเนี่ย มันมีบั๊กหรือเปล่าเนี่ย ตู้นี้ แต่ดูทรงแล้วน่าจะมีบั๊ก น่าจะมีแน่ๆเลยเนี่ย มีชัวร์ๆเลย มีแน่ๆ บั๊กเนี่ย ผมว่าเปิดน่าจะเปิดไม่ได้แหละ ดูทรงละ โอเคนะครับ ก็เปิดไม่ได้จริงด้วย โอเค ก็เดี๋ยวไปลองตี พี วี พี ให้ทุกคนดูกันสักรอบสองรอบแล้วกันนะครับ ว่ามัน มันจะเข้าได้หรือเปล่านะ พี วี พี เนี่ย โอเค พี วี พี ก็ยังเข้าได้อยู่นะ โอ้โห เกมตั้งรับผมแพ้บ่อยจัดเลยอะ โอเค เจอทีมโปรป่ะเนี่ย ทีมโปรทีมอะไรเอาตัดตีไปก่อนเลยแล้วกัน ไม่สน ไม่สนหน้าอินหน้าพรมนะครับ ก็ตีไปเลย ก็น่าจะชิล ตอนนี้นะครับ ชิล เรียบร้อย ชนะ สบายสบาย ใครที่เปิดได้เดือนนี้ก็โชคดีด้วยนะครับ ก็คือ หกสิบ ตัวนี้คือผม ผมไม่สุ่มแล้วนะ แสงมืดเนี่ย เดือนนี้ผมไม่สุ่มนะครับ นอกจากจะได้ตั๋วมาผมก็จะสุ่มนะ แต่ถ้าไม่ได้มาผมก็ไม่สุ่มนะครับ เพราะว่าผมเอาบี้ไปเปิดเกียร์อย่างเดียวแน่นอนนะ เพราะว่าเกียร์เดือนนี้คือสุดจริงนะ ผมพูดเลยค่าเกียร์มันค่อนข้างที่จะสวยมาก แล้วก็เป็นเกียร์จันทราด้วย บอกเลยว่าหาดูได้ยากมากๆ หาเปิดได้ยากนะครับ หาเปิดได้โคตรยากเลย ผมพูดเลย หาเปิดแบบ หาแทบเปิดแทบไม่ได้แล้วอะนะครับ ก็ใครที่มีก็โชคดีด้วยนะครับ โอเค ก็เกียร์ผมก็สลับทางด้านของหนอนแสงเอารีโมทออกใส่เป็นเกียร์คริสต์มาสแทนนะครับ แล้วก็เอารีโมทมาใส่ทางด้านบากินะครับ บากิก็เลยแร่เหลือเท่านี้เลยนะครับ เพราะว่า buff มันหมดเดือนไปแล้วนะครับ ผมก็เลยต้องเปลี่ยนเกียร์อย่างที่เคยบอกในคลิปที่แล้วนะครับ ว่าผมต้องเปลี่ยนเกียร์บากิอยู่แล้วนะ เพราะแร่มันจะเยอะเกินไปนะครับ โอเค ทีมนี้ก็น่าจะชิลแล้วแหละนะครับ โอเค สบายๆแล้วทีมนี้ โอเค คือตัวผมได้แค่บากิมาทีมผมก็โหดมาอีกระดับหนึ่งแล้วนะครับ ก็สบายๆนะครับทุกคน ชิลๆเลยทีมนี้ ไม่ต้องเก่งไม่ต้องอะไรมากมายเลยนะครับ โอเค โอ้ย แต่ก็ตึงอยู่นะเนี่ย นี่ขนาดโดนอัดหน้าป้อมเขายังยื้อมาได้สุดชีวิตเลยนี่ โอเค สวยงามนะครับ ก็ลีกนี้ผมน่าจะจบที่เพชรหนึ่งได้อยู่นะครับ ก็น่าจะจบเพชรหนึ่งได้อยู่นะ ลีกเมื่อกี้ ลีก เอ่อ อาทิตย์ที่แล้วผมไม่ทันจริงๆนะ ลีกอาทิตย์ที่แล้วคือผมไม่ทันจริงๆ คือแบบพยายามไต่แล้วอ่ะ โดนตีตกมา คือทีมผมต้องกากขนาดไหนอ่ะ โดนตีตกมาจากเพชรหนึ่ง เพชรหนึ่งยังยืนไม่ไหวอ่ะ อืม โอเค ก็จะชนะไหมเนี่ย โอเค อย่างนี้ก็น่าจะชิลสบายๆแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห สล็อตก็ค่อนข้างที่จะโกงมากเลยนะ ผมพูดเลย สล็อตโกงมาก สล็อตโกงจริงๆ โกงจะจัดเลย โอ้โห เพิ่มแร่ด้วย เอาด้วย เอาสุดเลย โอ้โห เจมืด เจมืด เอาผลงานไปเต็มๆเลยครับ คลิปนี้ คลิปนี้เจมืดก็ <coughs> จะเป็นเดอะแบกหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห โดนโทวะ วิ่งมายัน โอ้โห เจมืด โอ้โห เจมืดก็น่ากลัวโพด เจมืดน่ากลัวจัดเลย โอเค ก็ โอ้โห ต้องใช้ไอเทมอ่ะ ยิงไม่ไหว ถ้าไม่ใช้อ่ะนะครับ โอ้โห โอลิเวอร์ก็ยืนเหนียวคู่กับอาม่าได้ดีเลยนะครับ สองตัวนี้ เหนียวทั้งคู่ นี่ไงเจมืดก็สาบ โดนเจมืดสาบไปอีก โดนเจมืดสาบไปอีก สาบไปอีกจังหวะนี้ สาบไปอีก โอ้ย ไม่ได้ ไม่ได้หลุดจากหินนะนะครับ น่าจะโดนสาบเป็นเมดูซ่าเลยนะครับ โดนเป็นหินเลย เจมืด สุดยอด เจมืดเอา เอ็ม วี พี ไปเลยครับ รอบนี้ เจมืดเอา เอ็ม วี พี ไปเลย แอสซิสต์เยอะสุด ช่วยทีมได้โคตรดี ช่วยทีมได้ดีจัดเลยนะครับ ก็ <coughs> โอเค ก็พอเท่านี้ดีกว่านะครับ ก็เกียร์บากิที่ผมเปลี่ยนมาใส่ก็เป็นเกียร์ประมาณนี้เลยนะครับ ก็แร่เลยลดไปเหลือ สี่ร้อย เองนะ สี่ร้อย กว่าเองนะครับ ก็ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ ผมทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมนะครับ ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย